เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ ก็หามาให้ท่านผู้ชมเลือกกันเป็นประจำทุกวันครับ คันนี้ก็เป็น Honda Civic ครับ Civic โฉม4 door ราคาเพียง 22,000 บาทเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าถูกกว่านี้แทบจะไม่มีอีกแล้วนะครับ ถูกกว่านี้ชั่งกิโลขายก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้พูดกันจริงๆนะครับไม่ได้ว่านะครับ ว่ารถราคาเป็นตันนะครับคันหนึ่งชั่งกิโลก็ได้หลายหมื่น คันนี้ 22,000 บาทนะครับ ขี่ใช้งานได้ปกตินะครับ เจ้าของใช้งานได้ทุกวัน ช่วงล่างดีกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ ครับ เป็นเครื่อง 1,600 ซีซีครับ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ น้ำมันล้วนๆ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ กระจกไฟฟ้า ภายในเป็นเบาะคลุมผ้าไว้นะครับ หน้าต่างไฟฟ้าคลุมผ้าไว้ทั้งหน้าหลังเลยครับ สภาพก็สวยสะอาดครับ ก็คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะครับ ราคานี้ครับคันนี้เป็นเครื่องคาบูนะครับ เครื่องคาบู Civic 4 door 1,600 ซีซีครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรผู้ขายใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับพิกัดดูรถอยู่บางแคครับ ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึงนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ